อีกนิดนึงนะสรุปได้ว่า จากประโยคที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ย เปิดไปดูหน้า16หน้า16เลย อัลกออิดะตุ กฎ มีกฎเลย จากที่อ่านมาเขาบอกอัลกาลิมะตุครูไปเขียนบนกระดานแล้วนะ ดูในหนังสือเลยแล้วก็ใครจะใส่สระก็แต่จริงๆเขาใส่ไว้แล้วนะ ไม่ต้องไปใส่ซ้ำแล้วใส่ซ้ำนี่เลอะ เดี๋ยวจะเยอะไปสระเขาใส่ไปแล้ว นะอัลกาลิมะตุซะลาซะตุ อันวาอิน วะอะลัยกุมุสสลามมัสมุกะยาคี มัสมุกะ What's your name?
My name Fausan.
โอ้โห Too late. โอ้ Too late. อันตาจีตามุตอัคิรันจิดดัน มาช้ามาก ไอนะกุนตะ Where were you? Where are you?
อ่า
พูดภาษาอังกฤษด้วยนะ อยู่ที่ไหนมา
เอาไปเรียนมาครับ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
เรียนภาษาอังกฤษมา
โอ้มาชาอัลลอฮ์
โอ้ย
ภาษาอังกฤษ
หลายภาษามึนแน่
ภาษาอังกฤษ
ใช่ไหมหลายภาษา แต่ว่าจริงๆเนี่ยนะยิ่งเรียนหลายๆภาษาเนี่ยมันช่วยกันนะ
อินจีซี
เราเรียนภาษาอังกฤษด้วยภาษาอาหรับมันจะช่วยกัน ไปด้วยกันคนบอกเรียนหลายภาษายิ่งเรียนหลายภาษานี่แหละมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ย เรียกว่า ไปได้เร็ว ชื่ออะไรนะเฟาซันเฟาซัน เฟาซานหรือว่าเฟาอะไร
ฟาซัน
เฟาซันเลยนะ
เชคเราซาน
อ๋อน่าจะใช้เฟาซาน เฟาซันเนี่ยก็คือเฟาซุน นะเฟาซุน
ชื่อ
เฟาซัน เฟาซันเขียนได้ป่ะชื่อตัวเอง
ฟาวาว อะไรวะ
ฟาวาวแล้วก็อะไร
ฟาวาว
ไอ้วะ
ซัน
ไอ้วะ
ซันนุน
เฟาซันนี่เจ้าของชื่อเขาบอกอย่างนี้ เขาเขียนว่าเฟาซัน เฟาซันุนแต่จริงๆแล้วเฟาซันก็คือเฟาซุน เฟาซุน นะแล้วก็บางทีมันจะเป็นเฟาซินหรือบางทีเป็นเฟาอะไร เฟาซัน เฟาซัน ก็บางทีคนไปเจอในกุรอานนะ อะไรนะ ฟาวซันอาซีมาโอ้เจอฟาวซันอาซีมานี่ไงฟาวซันสาวภาษาตั้งชื่อเลย จริงๆมันน่าจะเป็นฟาวซาน เขียนฟาวซานนี่แหละ แปลว่าชัยชนะ ชัยชนะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรตั้งไปฟังแล้วฟาวซันก็ฟาวซันไม่มีปัญหาอะไรฟาวซันนะแปลว่า ชัยชนะ นะ ฟาวซันเคยเรียนภาษาอาหรับมาบ้างป่ะ โนเลย โอ้ ไม่เป็นไรทีนี้ครูเรียนไปสองเราเรียนไปสองบทแล้วนะ บทแรก แล้วหนังสือไปถ่ายแล้วก็ลองไปทบทวนดู นะก็ไม่ยากอะไรเดี๋ยวให้อับดุลกอฟฟาร์อธิบายหรือไม่กับมุตตะกีนอธิบาย หรือไม่กับยูนุสแล้วก็ อิลยาส นะช่วยๆกันนบีบอกว่าไงคอยรุนนัส มนุษย์ที่ดีที่สุดคือเป็นไงอัมฟะฮุมลินนัสคนที่ทำประโยชน์ให้มนุษย์มากที่สุด เห็นไหม ทีนี้จากประโยคที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ย รอกีบะอิบรอฮีมุลฮิซอนยูดาอิบุอิสมาอีลุลกิตตะยะฮซุรุลฟัลลาฮุลกัมฮะ อ่านกันคนละอย่างสองอย่างเอ๊ะมันมีอะไรบ้าง นะทีนี้ ในภาษาอาหรับเนี่ยเขาแบ่งรูปประโยคเนี่ยเป็น3อย่างด้วยกันก็คืออิสมุนคำอะไร
นะ
คำนาม ไม่หลุดจากนี่ภาษาอาหรับไม่หลุดจากนี่เลยหนึ่งคำนามสอง คำกริยา ฟิอลุน อันที่สามคือฮารฟุน พยัญชนะ บี พวกบีอาลาฟีอีลา มินอัน เขาเรียก ใช่ไหม
บุพบท นั่นแหละ คล้ายๆบนและ
ใช่เป็นคำเชื่อมอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
เอ้ย
ตรงกับนั่นแหละใช่ไหม
แล้ว พวก ซอดฟุนมาการนะครับเป็นมันก็เป็นบุพบท
เหมือนกัน อันนั้นเป็นซอ
ซอด
รฟซามานกรรมการ อีกอันหนึ่งแต่เขาไม่เรียกฮูรูฟ
อ๋อไม่ใช่
เป็นซอรฟ
บุพบทมันบอก
นะ อ้าวอย่างคำว่ารอกีบะเนี่ยใครรู้เป็นอะไร เดี๋ยวก่อนทีนี้เรามาดูว่า คำนามคำกริยาแล้วก็อักษรเป็นพยัญชนะ ใช่ไหม คำนามคืออะไร อ้าวเราลองนึกก่อนไม่ต้องดูคำนิยามในหนังสือนึกก่อนคำนามคือสิ่งที่บ่งถึงอะไร
ชื่อคนสัตว์สิ่งของ
คนสัตว์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่
คุณศัพท์
หรือแม้แต่สิ่งที่เป็นนามธรรม นะเป็นนามธรรมทั้งหลายเช่นความดี ความชั่ว นะความสวย ความเร็ว นะความร้อนความเย็นไอ้ที่มีความหรือการเนี่ย นะ เช่นการอะไรการกิน กินเนี่ยเป็นกริยาแต่พอการกิน เป็นนั่นแหละเป็นการหรือความ นะอะไรที่ขึ้นอยู่การหรือความถือเป็นคำอะไรด้วยคำนามด้วย นะ เขาเลยบอกว่าอัลฟัลอิสโม คำนามก็คือกุลลุลัฟซินทุกๆคำ ยูซัมมาบิฮีใช้เรียก อินซานุน เรียกมนุษย์ มนุษย์จะชื่ออิสมาอีลจะชื่ออิบรอฮีม นะจะชื่ออย่างนี้อะไรฟาวซันชื่อมุตตะกีนชื่อ อาซัดชื่อ อิลยาส ชื่อไซนับชื่อรอมละชื่อฟาติมาอะไรเนี่ย คำที่เรียกชื่อคน เอาฮายาวานหรือที่เป็นสัตว์เช่นอัลฮุซอน ม้า อัลกิตตุ แปลว่าอะไรกิตตุแมว อัลกิตตุหรือ มีอะไรอีกตัวอะไรอีกอัลกัลบู อัลบัตตุอะ แปลว่าอะไร อัลบัตตุ บัตตุนแปลว่าเป็ด เอาฮายาวานุนเอานาบาตุนหรือนาบาตุนคือพวกพืช นะพืชเช่นชาอีร ชาอีรแปลว่าข้าวได้ข้าวสาลีอัลกัมข้าวฟ่าง นะ อะไรพวกนี้นะเอาจามาดุน จามาด สิ่งที่เป็นวัตถุ เรียกจามาดุนแปลวัตถุ นะ เช่นอะไรวัตถุในนี้เขายกตัวอย่างเช่นใด วัตถุมีอะไรบ้างในประโยคเนี่ย ฮะ เช่นอะไร อัลฮุจเราะห์ ห้องก็เป็นวัตถุเหมือนกันเรือ ใช่ไหมเรือเป็นอะไรเป็นวัตถุป่ะ ไม่ใช่ชื่อคนนะ แต่มีบางคนนะไปตั้งชื่อลูกชื่อสฟีนะ คุณเรือ ญาติเราเองกันแหละใช่ไหมบางคนนี่ก็แปลกนะ เราก็บอกว่าตั้งชื่อเนี่ยบอกตั้งชื่อให้มันดีๆหน่อยใช่ไหม ตั้งชื่อกันแบบว่าไม่ค่อยดูแล้วก็ พอโตมาแล้วมันต้องมาแก้สิใช่ไหม ชื่อสฟีนะ <laughs> เรือเดินทะเลนะเนี่ย โอ้ยคุณเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะทำไมคุณนี่ ระดับเรือเดินทะเลเลยนะใช่ไหมสฟีนะใช่ไหม
บางคนชื่อธรรมะ
ฮัมมาม โดยไปตั้งชื่อฮัมมาม ฟังดูแปลว่าโอ้โหฟังฮัมมามฮัมมามโอ้ชื่อเพราะจังเลย แปลว่าห้องน้ำ แปลว่า toilet ฮัมมาม หลายก่อนมีเพื่อน บอกว่าผมบอกเขาว่านี่นะใครมีลูกแฝดเอาชื่อนี้ไปตั้งเลยตออูนกับตูฟาน โอ้ฟังดูเขาท่าเว้ยตออูนกับตูฟานคล้องจองดี ตออูน คู่กันกับอะไร ตูฟาน โอ้โหฟังแล้วมันเฮ้ยฟันฟานมันเพราะเดียวกันนะ ตออูนเนี่ยมันก็โอ้ใช้ได้เนี่ย นะตูฟานตออูน รู้ไหมแปลว่าอะไรเนี่ย ตออูนแปลว่าเป็นอหิวา ตูฟานแปลว่าน้ำท่วมโดน อะไรนะอุทกภัย เมื่ออุทกภัยมาอหิวาก็ระบาด ตอนนั้นไอ้สองคนเลยต้องอยู่คู่กัน เลยไปตั้งชื่อว่าใครมีลูกแฝดตั้งชื่อว่าตออูนกับตูฟาน เรียกว่า สร้างความวิบัติทั้งคู่ ไม่ใช่ตั้งชื่อต้องตั้งชื่อดีๆนะตั้งชื่อดีๆ
อาจารย์แล้ว ลำละมันตัวอะไรลามอ้า
ร่ำละโอ้โหนี่ขอโทษนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เล็กน้อย
53แล้วอาจารย์
เท่าไหร่นะ
53แล้ว
โอ้มาชาอัลลอฮ์3แล้วขอให้อายุยืนๆนะมาทำคุณงามความดี นะ53แล้ว53ร่อมละ
ลามอ้า
ร่อมละตุน อ้าวโอ้โหอยู่มา53เพิ่งจะเขียนชื่อตัวเองได้อัลฮัมดุลิลลาห์ อ้าวจริงๆนะ
ยังโชคดีนะ
บางคน
ยังไม่ถึงระยะนี้
อยู่มานานแล้วเขียนไม่ถูก ไม่รู้เขียนยังไงชื่อตัวเองแต่ว่าเรียกกัน นี่แหละมาเรียนภาษาอาหรับวันแรก
แต่ว่าสะกดไม่ใช่เมื่อกี้นึกว่าลามอ้ามิมลำไม่ใช่
ทำไม ล
ลำละลำ
ำละนี่ไม่ถูกเลย
ไม่ถูก
เป็นคำที่คนเรียกกันติดปากแต่จริงๆไม่ใช่
ลอมละ
ลำละอะไรลำละ มาจากไหนลำละแปลว่าอะไร ผมเรียนเนี่ยไม่รู้ไม่มีภาษาอาหรับไม่มีลำละ มีร่อมละ ลำละ
อาจารย์ไซนับเลย
ไซนับไซนับุ
อย่าถามอายุนะเดี๋ยว จะรู้ชื่อตัวเอง อายเด็ก
โอ้ยไม่ต้องอายเลยเรียนหนังสือเนี่ยโอ้โหไม่ต้องอายเลย ไม่รู้นี่ไม่รู้นี่
บอกแล้ว
ไม่ต้องอายเลย
สะกดถูก
ไม่มีการอาย
ตอนแรกนึกว่าลามอ้ามีลำ
ผมเรียนตอนยิ่งผมไปเรียนอยู่ที่โน่นนะไม่มีอายเด็ดขาด ผิดก็คือผิดตอบอย่างเดียว แต่ว่าไม่ถึงกับมั่วมากนะ เพราะถ้ามั่วมากครูใส่หัวเหมือนกันบอกว่ามึงหยุดได้แล้ว เพราะไม่มีถูกเลยที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่ามั่วตลอดงั้นหยุดได้แล้ว คือถ้าเราพอมีตอบเลยนะ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะผิดโอ้โหอายนี่เป็นลักษณะของคนไทย คนไทยนี่ พอเวลาอะไร อายไม่กล้าตอบ นะครูเรียกไอ้ตัวสั่นโอ้โหตัวสั่นงันงกกลัวจะโดนอ่านกลัวจะอะไร ใช่ไหม สมัยผมเรียนแรกๆนะเล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าจะมาไอ้นั่นไอ้นี่ใช่ไหม ครูเนี่ยโอ้โหเรียกอ่านทุกวันเลยเราก็ไปเด็กใหม่ นะเด็กก่อนผมเรียนเนี่ยเด็กเขาเรียนเปิดเรียนไปตั้งเกือบเดือนแล้วผมล่าช้าอยู่ยังหอบข้าวไม่เสร็จ หอบข้าวเสร็จเพิ่งจะไปเขาเรียนไปตั้งไกลแล้วเราก็ไปเด็กใหม่ไปนั่งโอ้โหตาโตเลย ครูก็มาชี้อ่านชี้อ่านอ่านก็ไม่ได้โดนว่าทุกวันทำไมอ่านไม่ได้ไปอ่านกลับไปซ้อมอ่านมานะ เราก็ไปซ้อมซ้อมโอ้โหกลับไปนี่อ่านอย่างเดียวเลยอ่านอ่านอ่านกลับตรงนี้เสร็จแน่ ซ้อมมาดีเลยนะพอถึงเช้ามาครูเรียกอ่านตกใจลืมหมดเลย อ่านไม่ได้อีกติดตะคุกตะกักตะกุกตะกัก อัลลอฮ์เหมือนเดิม นึกถึงอาจารย์ซาด รู้จักอาจารย์ซาดป่ะอาจารย์ซาดอับดุลลอฮ์ ครูซาดไม่รู้จักอ่ะห้อง19อ่ะ นี่แหละครูซาดเนี่ยนะ อัลลอฮ์เราะห์มะตุลลอฮ์อะลัย สอนไปในภาคฤดูร้อน อาจารย์ซาดมาสอนกุรอานเอง นะโดนเรียก คอลิฟ อ่านทุกคนใช่ไหม อาจารย์นั่งนี่เราต้องมานั่งข้างหน้าอ่านทีละคนอาจารย์เรียกมาอ่าน โอ้ยอ่านตะกุกตะกักตะกุกตะกัก แล้วผมลูกอาจารย์ดาวุฒโอ้โหลูกคนดังคุณพ่อผมกับอาจารย์ซาดสนิทกันซิปปึ๊ก อ้าวอาจารย์ซาดถาม เราลูกอาจารย์ดาวุฒไม่ใช่เหรอ ทำไมอ่านกุรอานแบบเนี้ยโอ้โหหมดเลย หมดเลยอาจารย์ไม่ได้ให้กำลังใจเลยหมด ไม่เป็นไรกลับบ้านซ้อมเลยหน้าเนี่ยครูซาดต้องพรุ่งนี้มาอ่านหน้านี้แน่ อ่านไปอ่านไป พอถึงตอนเรียกกลายเป็นเลยไปแล้วไอ้คนอื่นเอาไปหมดแล้วที่เราอ่านซ้อมไว้เนี่ย พอเรียกเราไปหน้าใหม่พอดีที่ไม่ได้ซ้อม ติดเหมือนเดิม ติดเหมือนเดิม นะแต่ว่าทำให้เรามีความพยายาม นะโดนครูดุก็เลยทีนี้แหละไม่รู้แหละต้องอ่านกันจนได้แหละ นะแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะอายุมากอายุน้อยอะไรเรียนหนังสือไม่มีคำว่าสาย นะตั้งใจเรียนตั้งใจอ่าน แล้วก็ ต่อไปไอ้คนที่ว่าเราเดี๋ยวเถอะ <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่ง นะต่อไปพอเราอ่านได้เราเข้าใจทีนี้แหละ ใช่ไหม เรียกว่าใครๆก็ต้อง มาเหมือนจะว่าจะอิจฉาเรา หรือว่าเห็นในความพยายามของเรา ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะความรู้
ครั้งหน้าเนี่ยพยายามเหมือนกันแต่จะนั่งข้างหลัง เรียกบ่อย
ไม่
เนี่ยเด็ก
ครั้งหน้าจะให้นั่งจะนี่เลย
เด็กๆให้นั่งหน้า
สมัยก่อน
เดี๋ยวข้างหน้าไปอยู่ข้างหลัง
คนที่อ่านไม่ค่อยได้เขาต้องให้นั่งหน้าคนที่อ่านเก่งๆไปอยู่หลังนั่งหน้าครูจะได้เรียกอ่านบ่อยๆนะจะได้เก่ง นะ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะอย่างนี้อ่านได้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราพยายามอินชาอัลลอฮ์ อ้าว ไปถึงไหนแล้วเนี่ยคุยไปเอ้าเวลาแล้วนิดเดียวครับ อีกอันหนึ่งอันที่สอง วัลเฟียลู เฟียคือกุลลุลัฟซินคำกริยาก็คือทุกๆคำที่ยะดุลลุอะลาฮุซูลิอามัลิน คือคำที่บ่งถึงการกระทำใน ฟีซามานิน คอสในเวลาเฉพาะของมัน เวลาเฉพาะเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เรียน เฟียตัวนี้นี่ก็รอกีบ้านี่ขี่ โดยสารเป็นกริยาเหมือนกัน แต่เป็นกริยาเป็นในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตหรือเป็นคำสั่ง รอกีบ้าอิบรอฮีมได้ขี่ลาได้ขี่ม้าแล้ว ต้องมีแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้คุณลืม คือแปลว่าได้ขี่ม้าแล้ว อิสมาอีลกำลังหยอกล้อ มีกำลังด้วย กำลังหยอกล้อแมว ชาวนากำลังเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเนี้ยมีกำลังเกี่ยวมีโดยสารแล้วอะไรเนี่ย นี่คือกริยา ต่อไปเราจะเรียนคำว่ากาตาบ้าแปลว่าอะไร กาตาบ้าเขียน กาตาบ้าเขียนเขา คนหนึ่งเขียนแล้วยักตัวโบ เขาหนึ่งคนกำลังเขียน ต่อไปจะได้เรียนกัน อันที่สามอัลฮารฟู กุลลุลัฟซินทุกๆคำที่ลายะฮารุมานาหุกะลามันกามิลัน คำที่ตัวมันเองเนี่ยจะไม่มีความหมายสมบูรณ์ กามิลันมีความหมายสมบูรณ์อิลลามะอฆอยริฮีเว้นว่ามันต้องไปอยู่กับตัวอื่นอย่างเช่นคำว่า อะไร อาลา อย่างเช่นเราบอกว่าตะจริสฟีนะตุอะลัลมาอี ตะจรีอัสฟีนะตุ เรือเดินสมุทรนั้นแล่นอยู่บนน้ำคำว่าบนเนี่ย มันเป็นคำที่ไม่สามารถจะอยู่ด้วยตัวของมันเองได้บน มันก็ต้องมีคำมาต่อหลังว่า บนอะไร บนน้ำบนฟ้าบนดิน หรือคำว่าฟีใน ในไหนในบ้านในห้อง หรือว่าในอะไรใช่ไหม หรือด้วยบี้ ด้วยอะไร ด้วยมือ นะด้วยเท้า นะด้วยช้อนอะไรก็ว่ากันไป นะซึ่งต่อไปอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้เรียนกันนะแต่ว่าวันนี้ได้สองอย่างประโยคสมบูรณ์คือประโยคที่ให้ความหมายด้วยสมบูรณ์นะจะเป็น สองคำสามคำหรือมากกว่านั้นแต่ว่ามีนัยยะว่าให้อะไร ให้ความหมายอย่างสมบูรณ์เราเรียกว่าจุมลามุฟีดะ นั่นคือจุมลา คือประโยคที่สมบูรณ์ และประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็มีส่วนประกอบ บางทีอาจจะเป็นคำนาม มีคำนามมีคำกริยาแล้วก็มีเป็นคำอะไรหรือเป็นอักษรเป็นฮุรูฟ ที่มาประกอบทำให้จุมลาเนี่ยหรือประโยคเนี่ยเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ ใช่ไหมฮะ ก็อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปก็จะได้เรียนกัน นะ ทีนี้วันเสาร์หน้าเนี่ย วันเสาร์หน้าผมมีบรรยาย2งาน เวลา 4 โมงเย็น1งาน แล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งอีก1งาน
เสาร์หน้าไม่ดี
ไม่ปะ
ใช่ไหม
เสาร์หน้าไม่ดีอาจารย์มัดไปค่าย หยุด
เสาร์หน้าหยุดใช่ไหม
ค่ะ
จริงอ่ะอย่างนั้นเรามาเรียนเช้า
แกไปติดค่าย
น่าอยู่
ที่นี่หยุดใช่ไหม
หยุด
งั้นผมมา
เช้า
งั้นเรามาเรียนเช้าดีไหม
เราจะขอ
งั้นเรามาเช้า
ครับ
นะ สะดวกป่ะเช้า
มี
เรามาเรียนเช้า 10 โมงถึงเที่ยง
10 โมงลง
นะ งั้นวันเสาร์หน้ามา 10 โมง 10 โมงถึงเที่ยงเรามาเรียนกัน พรุ่งนี้ผมมีบรรยาย2งาน เวลา 11 โมงถึงเที่ยง แล้วก็บ่าย 2 ถึง 3 โมงครึ่งอีกงานหนึ่ง บอกว่าทำไมอาจารย์บรรยายเยอะเลยใช่ไหม มีบรรยายตลอดแต่ว่าไม่ได้ออกโทรทัศน์เท่านั้นแหละ ใช่ไหม